สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้ก็จะเป็น list ของ สไปค์บราเธอร์ นะครับ แต่ว่าจะยังเป็น Standard ก่อน นะฮะ ซึ่ง อย่างที่ผมพูดไปตอนรีวิวแล้วนะครับ เผื่อบางท่านยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปดูรีวิววันนั้น คือ สไปค์บราเธอร์ ตอนนี้เนี่ยสำหรับในภาค V มันจะมีวิธีการเล่นที่ต่างกับภาคเก่าๆ ภาคก่อนๆมาเลยนะครับ คือมันจะกลายเป็น deck ที่เร็วมาก เพราะว่ามันมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วย tech ประเภทแบบ G Break หรือว่า tech Limit Break อะไรอย่างนี้นะครับ แล้ว unit หลาย ๆ ตัวของมันเมื่อลงสนามมันจะบวกพลังได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น deck ที่ทำเกมบุกได้เร็วมากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าตอนที่นั่งจัดอันนี้เนี่ยจะใช้จุดเด่นตรงนี้เอาให้ที่สุดเลยละกัน มันก็เลยกลายเป็น deck ขายฝัน <laughs> อีกแล้วนะครับ ซึ่งจะอาศัย สอง ตัวนี้ในการขายฝันนั่นเอง ด้วยการหาเพื่อนลงมาแห่ตีนะครับ อย่างไจโรสลิงเกอร์ ไจโรสลิงเกอร์นะครับ เมื่อลง van หรือลง rear เอามือหนึ่งใบยัด soul แล้วเปิด top กองตามจำนวนเกรดของ vanguard อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นเกรด สอง ก็เปิด สอง ใบ ถ้าเป็นเกรด หนึ่ง ก็เปิดใบเดียว แล้ว call ไม่เกิน หนึ่ง ใบจากที่เปิดดูลงช่อง rear guard แล้ว unit ที่ call ลงมาพลังบวก ห้าพัน นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว เรียกเพื่อนเพื่อแห่ตีได้นะครับ ในกรณีที่เริ่มก่อนอาจจะไม่ได้ใช้ ยกเว้นแต่คุณจะใช้เพื่อเปลี่ยนมือ อาจจะเช่นมี trigger อยู่บนมือเยอะเกินไปแล้วอยากได้ตัวเล่นมันลงเผื่อไว้ก่อนอย่างนี้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ใช้เรียกเพื่อนลงมาตีมากกว่า ซึ่งจะใช้ตอนที่เราเป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับ เพราะว่าพอเราเริ่มหลังปุ๊บ ลงเอามือหนึ่งใบยัด soul เปิด top ลงมามันจะได้ตัวตีสองตัว ไอตัวอย่างที่โชว์ให้เห็นอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ พอดีมันอยู่ใกล้มือเฉยๆ แต่ก็นั่นแหละ คือมันก็จะได้ตัวตีสองเลนทันที หาของได้ง่ายมาก แต่ว่ามันก็จะแลกกับการเสียมือนะครับ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ work เท่าไหร่ เพราะว่ามันเปิดค่อนข้างสุ่ม แต่ว่าด้วยความที่มันคือการเปลี่ยน trigger ในมือ เพื่อลุ้นเป็นตัวตีใบใหม่ที่อยู่ในกองนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าลุ้นอยู่ เพราะงั้นก็เลยใส่มา เอาไว้เป็นตัวเล่นนะครับ จะลง van ลง rear ก็ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ Spike Browser ตัวนี้เก่งจริง เทคบอกว่าเมื่อลงสนามจ่าย counter blast หนึ่ง soul หนึ่งดู top กองตามจำนวนเกรดของ vanguard แล้ว call หนึ่งใบจากในนั้นลง rear guard แล้วเอาที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กอง Spike Browser มันดีกว่าไจโรสลิงเกอร์ตรงที่ Spike ตัวนี้มัน ไม่ต้องเสียมือ จ่าย blast หนึ่ง soul หนึ่งแล้วได้ของลงบอร์ดเลยถึงมันจะสุ่มไปนิดนึงก็เถอะ นะครับ อันนี้มันจะทำให้เราตั้งบอร์ดตีฝ่ายตรงข้ามเขาได้เร็ว ที่เหลือก็แค่วัดกันว่าเราจะได้ trigger <laughs> หรือว่าเปิดมาเป็นไซฟีดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ช่วยปูบอร์ดได้เร็ว นั่นเองเลยผมเลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ อีก skill ก็เมื่อจบ battle ที่ Spike Browser ตี จ่าย counter blast หนึ่งวิ่งเข้า soul แล้วจั่วหนึ่งนะครับ ก็หามือคืนนิดๆหน่อยๆกับเพิ่ม soul นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่เวลาที่ได้ใช้คือจะเอาไว้ลง van นี่แหละ <laughs> เพื่อที่จะเปิดหาตัวตีลงมาช่วยตีข้างๆนะครับ ซึ่งตัว ซึ่งสำหรับไอ้สองตัวนี้ตัวที่เปิดเจอเราคุ้มมันจะมีอยู่หลักๆกับสองตัวก็คือจะเป็น High Speed Bragi กับ จักรนอตแม็กซิมัมทั้งคู่มี skill เหมือนกันนะครับ คือเมื่อลงสนามจะพลังบวกหมื่นแต่ว่าจักรนอตนี่มันจะดีกว่าหน่อยนึงตรงที่ถ้าเกิดลง van แล้วก็จะได้ พลังบวกหมื่นแล้วก็ได้ Gift Force ใบหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนไฮสปีดบลักกี้นี่ลง rear ถึงจะบวกพลังอย่างเดียว แล้วก็อีก skill คือเมื่อเริ่ม main phase นะครับบนช่อง rear guard นำ unit นี้วิ่งเข้า soul search หา search หาหน้าเหมือนมันจากกองหนึ่งใบ call ลง rear guard แล้วสับกองนะครับซึ่งไอตัวที่ลงมามันก็จะมีเทคบวกหมื่นนี่แหละพอลงมาปุ๊บมันก็จะบวกหมื่น อย่างเช่นถ้าเกิดใช้ text ของบลักกี้วิ่งเข้า soul มันก็จะหาได้แค่บลักกี้ลงมาใหม่อีกตัวหนึ่งจากกอง หรือถ้าเป็นแม็กซิมัมก็หาได้แค่แม็กซิมัมนั่นเอง แต่ด้วยความที่ถ้าเกิด สอง ตัวถ้าเกิดคุณใช้ไจโรหรือว่า บราว์เซอร์ เปิดกองขึ้นมาแล้วเจอไอหนึ่งใน สอง ตัวนี้คุณจะได้ตัวตีที่แรงมากนั่นเอง ลงมาปุ๊บอ่ะบักกี้ตีสองหมื่นเลย หรือแม็กซิมัมลงมาตีสองหมื่นสามเลย แล้วถ้าเกิดผ่าน turn ไปฝ่ายตรงข้ามยังไม่ตีพอเข้า turn ใหม่ปุ๊บเราได้เป็นเกรดสามอ่ะมุดเข้า soul หาอีกใบหนึ่งลงมาได้แนวตีอีกตัวหนึ่งมุดเข้า soul หาลงมาได้แนวตีอีกตัวหนึ่งอย่างนี้ นะครับ มันก็เลยเป็นสี่ตัวที่เล่นคู่กัน แต่มันจะต้องอาศัยดวงนิดนึงนั่นแหละผมถึงได้บอกว่ามันขายฝันไปหน่อย <laughs> นิดนึง แต่คือมันก็เล่นได้นะพูดถึง มันจะมันก็เลยจะเป็น deck ที่ค่อนข้างลุ้นดวง มากมากอยู่ ไม่นิดหน่อยอะลุ้นดวงค่อนข้างมากเลยเพราะว่ามันต้องเปิดเจอสองตัวนี้นะครับอ่าส่วนอีกตัวที่เปิดมาแล้ว จัดว่าดีนะครับ มันจะเป็นไอ้นี่ไวไทเอ็นตัวนี้ เมื่อตีถ้ามี rear guard สี่ใบหรือมากกว่าบวกหมื่น บางทีมัน rear guard เราอาจจะไม่มีอาจจะมีไม่พอแต่ว่าด้วยความที่เรามีของลงจากมือได้ก็ลงให้มันครบสี่แล้วก็ลงไทเอ็นมา มันก็จะตีแบบหมื่นแปดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าตีแรงมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็น Wonder Boy นะครับ เมื่อลงสนามเก็บ เก็บอะไรก็ได้ใน drop ที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งเข้ากองแล้ว Wonder Boy บวก ห้าพัน นะครับ ส่วนอีก skill ก็เมื่อเริ่ม main phase วิ่งเข้า soul หา Wonder Boy จากกอง call ลง rear แล้วสับกองนะครับ มันก็จะเป็นอยู่ก๊วนเดียวกับ มันจะอยู่ก๊วนเดียวกับบลักกี้แล้วก็แม็กซิมัมนี่แหละ แต่ว่า Wonder Boy นี่มันจะเก็บของอะไรก็ได้ เพราะงั้นถ้าเกิดใน ใน drop zone ของเรามี trigger อย่างนี้เราก็เอา trigger เข้ากองได้ เพราะว่ามันมันจะไม่เก็บแค่เกรดหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้น คือเขาทำมาเพื่อไม่ให้มันเก็บตัวเองอะไรว่ากันตรงๆ นะครับ มันก็อาจจะใช้ยากนิดนึง เพราะบางทีต้นเกมเราอาจจะยังไม่มีเกรดศูนย์หรือว่าเกรดสองอะไรอย่างนี้ให้เก็บจาก drop นะครับ ก็อาจจะแค่ลงมาแล้วก็พลัง แปดพัน แล้วก็ยืนโง่ๆรอเล่น turn หน้าอะไรอย่างนี้ไปก็ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวตีก็คือนี่ Black Panther นะครับ เมื่อตี soul blast หนึ่งพลังบวก ห้าพัน หรือ หมื่นห้าพัน ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าบวก ห้าพัน ตีเสร็จก็จบแค่นั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าให้มาบวก หมื่นห้าพัน เมื่อตีเสร็จวิ่งเข้า soul แค่นั้น นะครับ ก็เป็นอีกตัวตีหนึ่งซึ่งตีได้แรงมาก แต่ว่าไอ้นี่มันตีละหายไปเลย <laughs> นะครับ เพราะงั้นก็ต้องเลือกดีๆว่าเวลาใช้จะใช้มันยังไง แต่ว่าถ้าเกิดเปิดลงเปิดเจอในช่วงต้นเกมด้วยเทคของเอ่อบราว์เซอร์กับไจโรเนี่ยไอ้ห้าตัวนี้จะเป็นตัวเล่นที่แบบค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเทคบวกพลังอะไรของมันได้นั่นแหละ นะครับ เจ้าพวกนี้ ก็จะเป็นบรรดาตัวตีที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ส่วนทีนี้พอขึ้นเกรดสาม ยังไงก็ต้องเป็นไซฟรีดนะครับ ถ้าเกิดคุณขึ้นเกรดสามเป็น maximum นี่คุณจะเสียเปรียบโคตรๆโอเค ride เป็น maximum คุณได้ force คุณได้บวกพลังหมื่นหนึ่งแต่ว่าไอ้พลังหมื่นหนึ่งมันจะอยู่แค่จนจบ turn พอ turn หน้ามัน maximum ก็จะเป็นตัวยืน van ที่ไม่มีเทค เพราะฉะนั้นตัวที่ดีที่สุดจะเป็นไซฟรีดไซฟรีดบอกว่าจ่าย counter blast หนึ่งเอา rear หนึ่งใบเข้า soul search หาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดที่นำเข้า soul เพื่อเป็น cost ของ skill นี้จากกองหนึ่งใบ call ลง rear แล้ว unit นั้นพลังบวกหมื่นเอ่อ call ลง rear unit ที่เรียกมาด้วย skill นี้กับตัวไซฟรีดเองจะพลังบวกหมื่นจนจบ turn แล้วสับกองนะครับแล้วก็เมื่อตี hit จ่าย soul blast สอง stand rear guard หนึ่งใบแล้ว retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่ง ทีเดียว เพราะว่า ride ride ลงมาปุ๊บคุณจะได้ force ก่อนใบหนึ่งแล้วก็จะได้เทค ดูดเพื่อนแล้วเรียกเพื่อนลงมานะครับ ซึ่งเอ่อสำหรับสไปค์บราเธอร์เนี่ย จริงๆ คุณจะยัด force ใส่ van หรือยัด force ใส่ข้างก็ได้แล้วแต่เลยมันเล่นได้ทั้งคู่ เพราะว่าถ้ายัด force ใส่ van เวลาไซฟรีดมันตีมันก็จะตีน่ากลัว เพราะว่าถ้าเกิดตีฮิตอ่ะมันก็อาจจะมันก็จะ stand ตัวที่ตีหนักๆสักข้างหนึ่งขึ้นมาตีซ้ำนะครับ หรือว่าถ้าเกิดยัด force ใส่ข้าง โอเค เราเอาข้างตีเขาปล่อย เราเอา van ตีเขาจะเริ่มไม่กล้าปล่อยละเพราะว่าถ้าเกิดตีฮิตเราลุกไอ้ข้างที่มันมี force ขึ้นมาแล้วก็ตีซ้ำได้อีกทีหนึ่ง นั่นเองซึ่งก็อย่างที่เห็นตัวอย่างไปพอสมควรนะครับ deck เอ่อตัวข้างตัว rear guard ของสไปค์บราเธอร์ตีแรงทุกตัว ไอ้ห้าตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้พวกนี้ตีแรงทุกตัวเลย เพราะงั้นถ้าเกิดมันลุกขึ้นมาตีซ้ำบางทีเขาการ์ดไม่ไหวเขาต้องหยุด van ไปก่อนเลย นั่นเอง แต่ว่า แต่ว่าจะหยุด van ก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าไซฟรีด text text เอ่อ text บนของมันมันบอกว่า counter blast หนึ่งเอาหนึ่งใบยัดเข้า soul ใช่ไหมครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเรา เราอยากให้ข้างที่มี force ตีแรงสุดๆ สมมุติผมดึง maximum เข้า soul ดึง maximum เข้า soul หา maximum อีกใบหนึ่งจากกองลงมา วาง maximum ใบนั้นพลังบวกหมื่นไซฟรีดพลังบวกหมื่นอันนี้คือบวกจาก text ของไซฟรีดก่อนเสร็จแล้ว maximum ใบที่ลงมาจะเกิดเทคของตัวมันเองนะครับเมื่อลงสนามพลังบวกหมื่นกลายเป็นบวกสองหมื่นบวกกับ force อีกใบเป็นบวกสามหมื่นเพราะงั้นยืนโง่ๆเฉยๆ ไม่มี boost ตีสี่หมื่นสาม แล้วถ้าเกิดไซฟรีดตีฮิตลุกขึ้นมาโดนสี่หมื่นสามอีกรอบ อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันทำให้ เออไซฟรีดเป็นตัวที่ ถ้าเป็นไปได้จะไม่ค่อยอยากโดนมันตีเท่าไหร่เพราะว่าโดนตีปุ๊บ rear guard หายด้วย stand rear ขึ้นมาตีซ้ำได้อีกทีหนึ่งด้วยนั่นเอง ซึ่งไซฟรีดมันก็จะลุกได้อยู่ประมาณสี่ตัวเพราะว่าแพนเทอร์นี่มันต้อง เวลามันใช้เทคถ้าเกิดคุณจะเอามันลุกด้วยเทคของไซฟรีดอะวิ่งรอบแรกคุณต้องวิ่งแค่ห้าพันบวกแค่ห้าพันก่อนเพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณตีรอบแรกแล้วบวกหมื่นห้าเลยพอมันตีเสร็จมันจะมุดเข้าโซนทีเพราะมันจะไม่มีตัวให้ไซฟรีดมันลุก นะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงแต่เอาจริงๆตีแรงทุกตัวตรงนี้ <laughs> โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดมายืนอยู่บน force อย่างนี้นะครับแล้วตัวไซฟีดมันด้วยความที่มันบวกพลังจากเทคของตัวมันเองด้วยเพราะงั้นมันจะตีประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ถ้ามี boost ก็คือจะตีแรงโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนั่นเอง นะครับก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัว นะฮะ เพราะงั้นคุณคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า deck นี้โดยรวมมันก็จะเล่นกันอยู่แค่นี้คือลงตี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 ไม่มันไม่มีลูกไม้อะไรเลยจริงๆมันก็จะมีแค่ท่าประเภทแบบ รีดกองออกมารีดกองด้วยเทคของไซฟีดรีดกองด้วยเทคของสามพนอนี่สามยอดนักวิ่งวันเดอร์บอยบาร์กี้แม็กซิมัมเพราะมันมีเทครีดมันมีเทคหาตัวมันเองจากกองลงมาแทนได้นะครับมันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์เช็คเจอ trigger มีสูงขึ้นอีกนิดนึงเพราะด้วยความที่มันรีดกองได้นั่นแหละถ้าเกิดแบบเอาขี้โมขี้โมเลยนะครับเอาแพนเทอร์ออกไปก่อน สมมติคุณ turn ที่แล้วคุณยืนแบบนี้เข้า turn ใหม่ปุ๊บอ่ะใช้เทคของไซฟีดดึงเข้าหาไทเอ็นลงมาใบหนึ่ง เทคของบักกี้เข้าไปอ่ะบักกี้ลงมาอีกตัวหนึ่ง อ่ะเทคของวันเดอร์บอย อ่ะวันเดอร์บอยลงมาอีกตัวหนึ่งอ่ะเทคของแม็กซิมัมแม็กซิมัมลงมาอีกใบหนึ่งอย่างนี้อ่ะ คุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะรีดได้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ คือมันจะรีดได้เร็วมากนั่นแหละแต่ปัญหาคือ อ่าจะเวลาใช้มันจะอันตรายไปนิดนึงเพราะมันจะรีดกองเร็วถ้าเกิดเราปิดเร็วไม่ได้แล้วก็แพ้ได้เหมือนกันเพราะอาจจะหมดกองก่อนอย่างนี้แต่ว่ามันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์เจอ trigger เยอะขึ้นซึ่งพอมันรวมกับไอการรีดกองล่วงหน้าของไอสองตัวนี้เข้าไปด้วยมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์เจอ trigger สูงขึ้นไปอีกยกเว้นแบบเอ่อรายแรกคุณเป็นไจโรแล้วคุณใช้เทคของไจโรเลยแล้วสึกเจอ trigger นี้ก็เจ็บอยู่ <laughs> เหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกคือมันจะรีดกองได้เร็วมากสำหรับใน deck นี้แล้วก็มันไม่ได้ต้องห่วงปั๊ม force เยอะๆด้วยเพราะว่ามันมี force สักข้างนึงอย่างเงี้ยแรงแล้ว นะครับหรืออาจจะแบบได้อีก force หนึ่งโยนอีกข้างหนึ่งก็ได้เพราะยังไงไซฟีดมันก็มีเทคปั๊มพลังให้ตัวเองก็เสมือนกับมี force อยู่บนตัวของมันเองอยู่แล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ combo ซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไรยากเลยจะบอกว่าสไปบราเธอร์ชุดนี้เล่นง่ายมากนะครับมันไม่ big brain แบบคราวก่อนแล้ว <laughs> แบบรุ่นภาค G นี่มันจะต้องแบบใช้สมองเยอะมากๆนะครับแต่พอมาภาค V นี่แบบโอ้โห เซลล์สมองถูกทำลาย เห <laughs> ลืออยู่นิดเดียว <laughs> เพราะว่า deck มันเล่นง่ายมากจริงลงตีลงตีลงตีอย่างเดียวเลยที่เหลือก็วัดดวงเอาจะได้อะไรแค่นี้เอง นะครับ เออจะว่าไปผมก็ลืมพูดอีก combo ไป นะครับมันจะมี combo หนึ่งก็คือใช้กับเทคของเจ้าฟังกี้บาซูก้า นะครับฟังกี้บาซูก้ามันบอกว่า เมื่อ rear guard ใบอื่นลงสนามในแถวเดียวกับ unit นี้ ลงสนามคอลัมน์เดียวกับ unit นี้ unit นี้จะบวก ห้าพัน ไม่ติดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด สมมุติลงลงอย่างนี้ก่อนเอา force ออกไป ลงลงอย่างนี้ ลงมาหนึ่งใบบวก ห้าพัน ใช้เทคของไซฟีดดึงเข้าหาอีกใบหนึ่งลงมาบวก ห้าพัน อย่างนี้มันก็จะเล่นกับ ไซฟีดได้เหมือนกันเพราะงั้นถ้าเกิดแบบพ่วงพลัง force เข้าไปด้วยก็จะตีได้แรงมากสำหรับแถวนี้พอตีเสร็จปุ๊บไซฟีดตีฮิตลุกขึ้นมาตีซ้ำอีกที <laughs> หลังจาก boost ไปแล้ว นะครับอย่างนี้ นั่นเอง มันก็จะเล่นประสานกันอย่างนี้แต่ว่าไอตัวฟังกี้บาซูก้าเนี่ยมันใช้ยากไปนิด เท่านั้นเองนะครับหลักๆก็เหมือนเป็นโบนัสมากกว่า นั่นแหละก็เลยใส่ติดมาด้วย สำหรับใน เรื่องของสัดส่วนนะครับโทษทีแสงลงไอ้นี่เป็นตัวเริ่ม นะครับ ถึงจะบอกว่า ตัวสำคัญสำคัญก็เถอะสำคัญทุกตัว deck นี้ <laughs> เพราะว่ามันรีดกองได้นั่นเองมันก็เลยต้องใส่ตัวที่จำเป็นต้องใช้ให้ตัวที่ทุกตัวที่ต้องใช้ต้องใส่สี่นะครับเพราะงั้นตัว deck มันก็จะไม่มีความหวือหวาอะไรมากเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็น deck deck small brain deck <laughs> สมองน้อยนะครับก็จะเป็นไซฟรีสี่อ่าสไปบราเซอร์สี่แล้วก็ไจโรสี่ นะครับด้วยความที่ถ้าให้พูดตรงๆมันคือ ride line ของ deck นี้แหละ <laughs> นะครับเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่ง ride เป็นไจโรเกรดสอง ride เป็นเบลเซอร์เกรดสาม ride เป็นไซฟรีดเพราะงั้นมันค่อนข้างสำคัญก็เลยต้องใส่อย่างละสี่เพื่อที่มันจะได้มีโอกาสเจอเยอะที่สุด เวลาเล่นจะได้เล่นง่ายหน่อยนะครับส่วนแม็กซิมัมใส่สี่เพราะเป็นตัวตีบลักกี้ใส่สี่เพราะเป็นตัวตีเช่นกัน วันเดอร์บอยไอ้นี่ก็เป็นตัวตีแต่เป็นตัวตีฉุกเฉิน นะครับเพราะพลังมันบวกแค่ ห้าพัน แต่ว่าที่ต้องใส่สี่เพราะมันเก็บของได้นั่นแหละมันก็จะโยน trigger ใน drop ของเรากลับเข้ากองไปอีกรอบหนึ่งตอนที่มันลงมานะครับก็ใส่สี่เช่นกัน แล้วก็แพนเทอร์ใส่สามนะครับ คือจริงๆอยากจะใส่สี่นะถ้ามีที่ลงเนี่ยแบบพอเอิญไม่มีที่ลงก็เลยใส่แค่สามแล้วก็ฟังกี้บาซูก้าสองเพราะที่มันเหลือเฉยๆนะครับเออใช่ไวท์ไทเอ็นตัวนี้เป็นตัวตีเหมือนกันเพราะงั้นก็ใส่สี่นะครับมันใช้เป็นตัวตีได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลย เลยก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกตัวที่สำคัญก็เลยใส่สี่ก็จะเห็นได้ว่า deck มันจัดง่ายมาก <laughs> ไม่ไม่ได้มีลูกเล่นหวือหวาอะไรเลยเล่นกันอยู่มุกเดียวนี่แหละ อาจจะจัดยากหน่อยก็ตรงเนี่ยเอ่อถ้าอยากจะใส่แพนเทอร์สี่มันก็ต้องเอาไอเนี่ยไอฟังกี้บาซูก้าเนี่ยออกสักใบหนึ่งมาใส่เป็นแพนเทอร์แล้วแต่ว่าคุณอยากจะ ทำอย่างนั้นไหมเพราะเอาจริงๆไอตัวที่สำคัญไม่สำคัญคือไอฟังกี้บาซูก้าเนี่ยแหละไอเกรดหนึ่งสองใบที่อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ที่ไม่สำคัญแต่ว่า deck เนี้ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันสุ่มเยอะเพราะว่าไอไจโรกับ บราวเซอร์นี่แหละสองตัวที่มาค่อนข้างสุ่มเพื่อที่จะปูบอร์ดช่วงต้นเกมเพราะงั้นถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณก็เอาไอ้สองตัวนี้ออกแล้วลองหาอย่างอื่นมาใส่ดูแทนซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรมั่งมันก็จะมีแบบตัวบวก shield มาใส่หรือไม่ก็ใส่เป็นแกรี่แกนนอนเอาไว้แบบเปลี่ยนมืออะไรอย่างนี้ได้เอามาแทนไจโรนะครับแต่ผมแค่อยากได้ตัวแห่ตีช่วงต้นมากกว่าเลยใส่เป็นไจโรซิงเกอร์เฉยๆแค่นี้ ถ้าคุณอยากปรับด้วยความที่ตัว deck มันค่อนข้างเสี่ยงไปคุณก็เอาไอ้สองตัวนี้ออกแค่นี้ก็แก้ปัญหาเรื่องเอ่อการสุ่มกาชาของ deck นี้ไปได้แล้ว <laughs> นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่า สไปค์บราเธอร์ ในชุดนี้เนี่ย option ให้เลือกมันก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่อยู่แล้วด้วยนะครับหรือไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณอยาก คุณอยากเล่นแบบเก็บของเข้าเข้ากองสุดๆมันก็มันก็พอมีทางเล่นอยู่แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันไม่เก่ง <laughs> นะครับ อืม แล้วก็ trigger นะครับอันนี้ผมใส่เป็น heal สี่ใบ cri หกใบ แล้วก็ draw หกใบ อันนี้มาแปลกมาแปลกนิดนึงแต่ด้วยความที่ deck นี้มันกินมือค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยต้องใส่ draw เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอีกอย่างคือ draw พลัง ห้าพัน เนี่ยมันเอามันเวลามันใช้อ่ะมันไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่บางทีเอาลงไปตีอย่างนี้เอาเป็นตัวค่าคอร์สให้กับไจโรสลิงเกอร์อย่างเงี้ยได้ นะครับจะไม่ค่อยเจ็บปวดเท่าไหร่ นั่นแหละบางหรือไม่บางทีแบบไอ้ดอไอ้ดอ พี จี เนี่ยบางทีมันลกมือแบบขึ้นมือสามใบช่วงต้นเงี้ยไม่ได้ใช้เอาสักใบหนึ่งเป็นค่าคอร์สให้สลิงเกอร์ก็ได้ นั่นเอง ก็เลยอัดดอมาเยอะนิดนึงนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดคุณกลัว คุณกลัวของไม่ขึ้นมือมาก คุณจะอัดสักดอแปดเลยก็ได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นพอเป็นอย่างนั้นพลังในการบุกคุณมันจะลดลงขณะที่ตัว deck คุณไม่ได้จำเป็นต้องหาของเยอะอะไรขนาดนั้นไม่เหมือนกับเวลาเล่น จี เบ แปด ไอ้นั่นมันต้องใส่ดอเยอะนิดนึง นะฮะไม่เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเออสักดอหก ก็น่าจะพอ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้พลังบุกแรงกว่านี้คุณก็อัด คุณก็เปลี่ยนดอมัน cri ให้หมดเลยก็ได้ ก็เล่นสูตรมาตรฐานไปแปด cri สี่ดอนะครับ แต่ไม่ควรแบบ extreme ถึงขั้น สิบสอง cri อะไรเงี้ยผม เพราะว่าตัวเกรดหนึ่งมันตัวที่สำคัญสำคัญต้องใช้เล่นมันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเราเล่น extreme ขนาดนั้นมันก็ อ่ามันก็จะเล่นลำบากหน่อย จริง ๆ จะเล่นก็ได้นะพูดถึง เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นอย่างนั้นมันก็ ลดไวไทเอ็นลง ยังไงดีล่ะ ไอ้ฟังกี้บาซูก้าสองตัวเนี้ยมันจะกลายมันจะต้องกลายเป็น พี จี เอาไทเอ็นกับ วันเดอร์บอย ออกอย่างละหนึ่ง และไอ้พวกนี้เปลี่ยนเป็น พี จี ก็ได้อยู่ นะครับ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิดอันนั้นคุณ อ่า มันต้องรอมี cri มาเพิ่มก่อน เพราะตอนนี้ cri ของ สไปค์บราเธอร์ มันก็ยังมีอยู่แค่สองแบบนะครับ เพราะงั้นถ้าเล่น Standard คุณก็อัดเต็มที่ได้แค่แปด cri นั่นแหละ ยกเว้นแบบถ้าเกิดคุณจะเล่นพรีเมียมมันก็ยังปรับได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็น deck Standard ทั่วๆไปนะครับ หาของง่ายด้วยก็อยู่ในโซนของ budget เพราะงั้นราคามันก็จะไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าหาซื้อแยก clan เอาได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ สไปค์บราเธอร์ นะครับ combo ก็จะไม่มีอะไรหวือหวาหน่อย มีแต่แรงอย่างเดียว <laughs> ถ้าขายฝันก็ขายฝันไม่เท่าไดเมนด้วยนะครับ แต่ถือว่าเป็น deck ที่เล่นแล้วเออ มันก็ไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะนะพูดถึง พอแค่รู้ว่าคุณจะรีดอะไรลงมาวางบนช่อง front แล้วก็ตีก็พอ ที่เหลือก็วัดดวงไอ้สองตัวนี้เอา นะครับ เป็น deck เล่นสบายๆ สบายๆ เล่นสนุกๆนะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นแบบเก่งเทพอะไรขนาดนั้น แต่ก็ สนุกใช้ได้เลย นะฮะสำหรับครั้งหน้านะครับ จะเป็น deck อะไรก็รอติดตามชมกันสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ